เพราะกลุ่มถามว่ามีแท้ไหมอาจจะมีนะครับแต่สำหรับผมยังไม่เคยเจอนะครับ แต่องค์นี้เป็นพระกีนะครับ อ่า พิจารณานะครับเห็นไหมครับความคมชัดไม่มีนะครับเห็นไหมครับตื้นเบอร์ เวลาพิจารณาเนี่ยเราดูนะครับขอบพระมีการซ้อนหรือเปล่า นี่ครับ มีรอยถอดหรือเปล่านะครับถ้ามีก็แสดงว่าเป็นพระเก๊ชัดเจนนี่ จริงๆแค่ดูแค่พิมพ์ก็น่าจะรู้แล้วครับนะฮะไม่มีความคมชัดนะครับ เนื้อพระก็จะเป็นเหมือนกาวลาเท็กซ์ทั่วไปครับที่ผสมกาวนะครับนะฮะ อืม เนื้อพระก็จะแน่นๆแล้วก็เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับง่ายๆผสม นี่ครับ ดูนะครับนี่พระเลียนแบบนะครับ เนื้อจะแน่นๆนะครับแน่นๆเป็นกาวนะครับกาวลาเท็กซ์ผสม นะครับพิมพ์ก็จะไม่ชัดนะครับ เวลาพิจารณานะครับก็นี่ครับรอยซ้อนข้างล่างเห็นไหมครับต้องพิจารณาหลากหลายนะครับ ถ้าเห็นรอยซ้อนตรงขอบนี่ ชัดเจนครับพระถอดพิมพ์นะครับ วางได้เลยนะครับ เรามาดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่พระเลียนแบบเขาทำขึ้นมานะครับเพื่อ หลอกให้ผู้เช่านะครับ คิดว่ามีการสร้างนะครับ สังเกตเนื้อพระก็รู้แล้วนะครับเทียบกับของแท้นะครับเนื้อพระก็ไม่ได้แล้วนะครับนี่ของแท้เป็นมวลสารนะครับ ของเก๊สังเกตง่ายๆผสมอะไรครับแบบนี้ นี่คล้ายๆอะไร คล้ายๆดินน้ำมันนะฮะ หรือกาวลาเท็กซ์นะครับผสมง่ายๆเลยนี่ นี่ของแท้จะเป็นมวลสารนะครับสังเกตดูเห็นไหมครับความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการพิจารณานะครับ เจอแบบนี้ก็วางได้เลยครับนะฮะไม่ต้องสงสัยอะไรครับวางได้เลย พระเก๊มีหลากหลายแบบนะครับนะ นี่เกรดถือว่าเป็นเกรดไม่ไม่ได้เกรด เอ นะครับแบบนี้เขาเรียกเกรดต่ำนะครับ สำหรับคนที่มีพระแท้ก็ดูง่าย เห็นไหมครับเนื้อจะแน่นๆ เหมือนกาวผสมนะครับง่ายๆ พิมพ์ก็จะไม่ชัดนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจทำลอกเลียนแบบ